โอเค record หรือยัง record แล้ววันนี้อยู่กันใน podcast อีกแล้วนะครับ เรื่องของ วิธีมองเห็นอนาคตนะครับ บอกเลยว่าสายมูจัดชาติสายมูจัดชาติยอกยอก เป็น จริงๆต้องเป็น common sense นะผมคำว่าแบบมองเห็นอนาคตที่มันอาจจะดูแบบว่า มูเตลูสุดๆแต่จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องของ common sense เพราะว่าอะไรเพราะเราจะพูดถึงอนาคตของ ตัวเราเองนะไม่พูดถึงอนาคตใครเลย ก็จะพูดถึงอนาคตของตัวเราเองว่า เราจะรู้อนาคตของเราได้ยังไงนะ ก่อนจะเข้าใจอนาคตเราต้องเข้าใจอดีตแล้วก็ปัจจุบันก่อนนะ ตัวอดีตของคนเราเนี่ย อดีตของคนเราเนี่ยมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมแล้วเรื่องเหล่านั้นอ่ะมันก็จะหล่อหลอมให้เรากลายเป็น ตัวเราในปัจจุบันดังนั้นอ่ะปัจจุบันเนี่ยมันก็เกิดจาก ตัวเราในอดีต สร้างเราขึ้นมานะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยากรู้ว่า ตัวเราในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรเนี่ยนิสัยเราแบบนี้เพราะอะไรเรามีความชอบแบบนี้เพราะอะไรเราไม่ชอบอันนี้เพราะอะไรให้ลองย้อนดูอดีตตัวเองว่าที่ผ่านมาเราเจออะไรมาบ้าง กลับกันพูดถึงอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นคนยังไงเนี่ย เราก็ต้องดูปัจจุบัน และอดีตว่าปัจจุบันและอดีตของเราเนี่ย เราทำอะไรอยู่แล้วสิ่งที่เราทำในปัจจุบันแล้วก็ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดอนาคตนะครับอันนี้พูดถึงแค่สิ่งที่เราควบคุมได้นะหมายถึงว่าถ้ามันเป็นเรื่องปัจจัยแวดล้อมสภาพแวดล้อมต่างๆ ครอบครัวสังคมอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เราจะไม่พูดถึงนะเราจะพูดถึงแค่อนาคตในสิ่งที่ เราสร้างได้เพราะว่าอนาคตมันยังไม่เกิดขึ้นเนาะสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ย มันจะกลายเป็นอนาคตด้วยนะในอนาคตซึ่ง ถ้าคุณอยากรู้ว่าปัจจุบันคุณทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วคุณแบบ มันดูฟุ้งอย่างไรมันดูแบบว่านามธรรมจัดๆเลยความว่าปัจจุบันเนี่ย คุณอยากให้มันเป็นนามธรรมมากขึ้นเอ้ยอยากให้เป็น รูปธรรมมากขึ้นเนี่ยคุณลองเขียนไดอารี่ดู เขียนไดอารี่นึงดูว่าวันๆหนึ่งอะคุณทำอะไรบ้างเขียนไป7วันให้มันครบอาทิตย์นึงเขียนตั้งวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ แล้วคุณก็มาย้อนกลับดูในไดอารี่ว่า เราทำอะไรอยู่ แล้วคุณก็ลองคาดเดาอนาคตจากปัจจุบันของคุณนะว่า7วันที่ผ่านมาคุณทำอะไรมาบ้างแล้วอนาคตในอีกกี่ปีข้างหน้าแล้วแต่ไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นในรูปแบบไหน เพราะว่ามันก็จะถูกหล่อหลอมมาจากปัจจุบันที่คุณสร้างนั่นแหละเหมือนกับอดีตเช่นกัน ซึ่ง ปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยากเพราะว่า อดีตเป็นตัวหล่อหลอมปัจจุบันเราขึ้นมาแล้ว ซึ่งปัจจุบัน ก็จะกำหนดอนาคตอีกทีหนึ่ง ดังนั้นน่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงง่ายกว่านั้นน่ะมันคือ เรื่องของสิ่งที่เราเสพไป อาจจะดูแปลกๆมันไม่ใช่ยาเสพติดหรืออะไรนะ สิ่งที่เราเสพหมายถึงว่าสิ่งที่เราดูอ่ะข่าวสารทุกวันนี้ข่าวสาร มันกว้างแล้วมนุษย์มันจำเป็นต้องรวบรวมข่าวสาร นะครับ เพื่ออยู่ในสังคมนะ ต้องเข้าใจว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมก่อนตัวมนุษย์ไม่สามารถ อยู่รอดได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีสังคมนะครับคุณนึกภาพว่าคุณไปอยู่คนเดียวในป่าตั้งแต่เด็กจนโตมันไม่มีทางโตขึ้นมาได้โดยที่ไม่มีมนุษย์รอบข้างเลยอยู่ไม่ได้นะ มันจะเป็นเมาคลีเป็นทาซานแล้วก็ อาจจะพูดมนุษย์คำว่ามนุษย์ได้ไม่เต็มปากนะคุณไม่ได้อยู่ในสังคมที่เหมือนมนุษย์จริงๆอ่ะ โอเคกลับมาที่ เรื่องของสิ่งที่เราเสพก่อน ก็ถ้าเห็นภาพง่ายๆก็เหมือนเรื่อง podcast เกี่ยวกับพวกการพัฒนาตัวเองใช่ไหม การพัฒนาตัวเองอ่ะมันก็ดีสมมติว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองคุณก็ต้องฟัง podcast เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองใช่ปะ ซึ่งการพัฒนาตัวเองเนี่ย มันก็ดี แต่คุณอย่าฟังเยอะเกินไป เหตุผลที่บอกว่าอย่าฟังเยอะเกินไปเพราะว่า สุดท้ายแล้วคุณก็ต้อง เรียนรู้ในสิ่งที่มันลึกขึ้นเรื่อยๆสมมติว่า ยกตัวอย่าง podcast ดังๆอาจจะเป็น Standard Podcast หรือว่า Mission to the Moon อะไรพวกนี้ที่มันดังๆนะ Salmon Podcast อะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับ วิชาระดับปริญญาตรีอ่ะ ซึ่งวิชาระดับปริญญาตรีมันก็ดีใช่ปะล่ะเราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรื่อยๆแต่ถ้าคุณอยู่ปริญญาตรีสัก10 ปีอะ วนอยู่แค่นี้10 ปีปริญญาตรี คุณว่ามันดีปะ ซึ่งมันไม่ดีอยู่แล้วนะเพราะอะไรเพราะว่า ก็เหมือนคุณเรียนหลักสูตรป.1 10 รอบอะครับมันก็ไม่ช่วยให้คุณเก่งขึ้นอะคุณก็ยังอยู่ระดับแค่ป.1 อะดังนั้นอะ แล้วคุณก็ไม่ต้องการเก่งทุกเรื่องอะสมมติว่าถ้าคุณอยู่แค่หลักสูตรปริญญาตรีคุณต้องเรียนครบทุกวิชาใช่ไหมคุณอยู่ปริญญาตรี10 ปีอะคุณก็จะเรียน ปริญญาตรีครบทุกวิชาครบทุกหลักสูตร จับรอบด้านจะหมดใช่ปะแต่ว่า คนที่มันเก่งจริงๆในสังคมอ่ะมันไม่ใช่คนที่เรียนหลักสูตรปริญญาตรี10 รอบอ่ะ <laughs> มันคือคนที่แบบ master แค่เรื่องเดียวอ่ะเงินเดือนเขาก็สูงแล้วอ่ะเพราะว่าประเทศเรามันต้องการ คนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนาะเหมือน คนที่ทำได้ทุกอย่างอ่ะ มันก็เก่งแหละแต่หาใครมาแทนก็ได้ถ้าคุณอยากได้ เวลาคุณจะหาคนมาแทนไอ้คนที่มันเก่งทุกอย่างมันใช้เวลาในการ train ในการปั้นไม่นานแต่ว่าเวลาคุณจะหา specialist อะที่มันเก่งเรื่องนึงมากๆอะ คุณหาเวลาหา ยากอะมันใช้วิธีมันหายากแล้วมันหา ทรัพยากรมันใช้เวลาในการ train ค่อนข้างนานนะ ผมพูดอะไรวะเนี่ยใช่ยกตัวอย่างเช่นเต่าอะ สมมติผมเป็น specialist เรื่องเต่ามันก็จะมี general เต่าอะคนที่แบบว่า รู้เรื่องเต่าทั่วไปก็จะรู้เต่าหลายๆสายพันธุ์ใช่ไหมกับคนที่เชี่ยวชาญเรื่องเต่าสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งเป็นพิเศษ รู้แบบลึกจัดๆรู้ลึกจริงๆอ่ะเขาก็จะแบบว่า สามารถเลี้ยงเต่าสายพันธุ์ที่มันหายากๆได้ ซึ่งไอเต่าสายพันธุ์ที่มันหายากๆเนี่ย ราคาก็จะสูงกว่าสายพันธุ์ ทั่วๆไปที่ตามท้องตลาดที่แบบมีเกิด หาได้ทั่วไปเพราะอะไรเพราะว่าไอสายพันธุ์นี้มันอาจจะเลี้ยงยากกว่าปกติ มันอาจจะมีการดูแลรักษาที่ต้องมีความรู้ความชำนาญผู้เชี่ยวชาญซึ่ง general ผู้เชี่ยวชาญเต่าทั่วไปมันแบบทำได้ไม่ได้แต่ว่า specialist ทำได้อะไรเงี้ยซึ่งก็สามารถแบบเรียกค่าตัวได้สูงขึ้นอะไรแบบเนี้ย หรือสร้างรายได้ได้สูงกว่า จากแบบราคาเต่าที่มันสูงขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะย้อนกลับมาเรื่อง ของการเสพสื่อนั่นแหละ การที่คุณเสพสื่อคุณก็ต้องเสพ อย่างมาระมัดระวังสมมติว่าวันหนึ่งคุณเสพ10เรื่องคุณก็จะรู้10เรื่องใช่ไหมแต่ถ้าคุณเสพแค่เรื่องเดียวสมมติผมยกเรื่อง นักแสดงอ่ะคนนี้เป็นชู้กับคนนี้คนนี้เป็นกิ๊กกับคนนี้ข่าว ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าในอนาคตอ่ะถ้าคุณไปอย่างนี้ต่อไปคุณอาจจะไปเป็น นักแสดงหรืออาจจะไปเป็นนักข่าววงการบันเทิงมันก็ได้เพราะว่า สิ่งที่คุณทำมันก็จะกลายเป็นคุณในอนาคตอ่ะ เพราะว่าสมมติคุณเสพเรื่องข่าวเยอะๆใช่ไหมความรู้ความเชี่ยวชาญของคุณอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาตามประสบการณ์ตามสิ่งที่คุณเสพใช่ปะ ก็เหมือนกันอ่ะพอคุณเสพข่าว สมมติคุณเสพเรื่องดาราใช่ไหม พอคุณเสพไปเรื่อยๆอ่ะคุณก็อยากจะรู้ลึกขึ้นอยากจะรู้ให้มันแบบ ละเอียดขึ้นอ่ะคุณก็จะแบบว่าเข้าวงการไปเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวเว้ยถ้าคุณแบบชอบเรื่องนี้จริงๆนะ ดังนั้นอ่ะสิ่งที่คุณเสพมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเป็นนะแล้วคุณก็ จะเก่งขึ้นเรื่อยๆในสายนั้นๆอ่ะตามระยะเวลาที่มันผ่านไป ก็ประมาณนี้ <coughs> ก็ ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างเสพ10อย่าง เสพ10อย่างกับเสพอย่างเดียว ก็เสพอย่างเดียวแต่เสพมันลึกขึ้นเรื่อยๆนะคุณก็จะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆในสายนั้นๆประมาณนี้ ก็เหมือนกันเหมือนกับตอนผมฟัง podcast เนี่ยผมฟัง podcast พัฒนาตัวเองอะ สุดท้ายแล้วอะมันเป็นหลักสูตรปริญญาตรีก็จริงแต่มันกว้างไปมันมีทุกด้านทุกสายผมไม่ต้องการเรียนทุกวิชาผมต้องการแค่วิชาเดียวแต่มันลึกขึ้นเรื่อยๆและไอ้ podcast อะถ้าคุณฟังมากพออะถึงจุดๆนึงมันจะตันเว้ย มันแบบ มันก็เป็นหลักสมมติว่ามันเป็นหลักสูตรเด็กป.1 มันก็เป็นหลักสูตรป.1 ที่ผมฟังมา10รอบแล้วอะ มันอาจจะแบบเปลี่ยน เนื้อหาไปนิดหน่อยแต่มันก็เป็นเรื่องเดียวกันอะแล้วมันก็ผมฟังมา10รอบแล้วมันไม่ได้ลึกไปกว่านี้แล้วอะดังนั้นอะถ้าคุณอยากจะพัฒนาต่อไปอะ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะคุณอาจจะต้อง ลงไปศึกษาด้วยตัวเองอะที่ไม่ใช่ podcast แล้ว podcast อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณแล้วก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าคุณจะก้าวไปข้างหน้านะ มีอะไรอีกไหม ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละเรื่องอนาคตถ้าเราอยากรู้ อนาคตก็ดูสิ่งที่ทำในปัจจุบันแล้วสิ่งที่ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อะ คุณก็ <coughs> คุณก็ดูสิ่งที่คุณเสพอ่ะคุณเสพอะไรคุณก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ยกตัวอย่างเช่น เอาเหมือนเรื่องเต่าเนี่ยผมเสพเรื่องเต่า เยอะๆผมไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเต่าเลยนะแบบผมไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเต่าเลยแต่ว่าผมเสพเต่าเป็นงานอดิเรกอ่ะสุดท้ายแล้วผมก็จะกลายเป็น specialist ในด้านเต่าแล้วที่ผมไม่ได้เรียนด้านเต่ามาเลย อะไรประมาณนี้ทำไมต้องเต่าด้วยวะ <laughs> นั่นแหละสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เรา take time ให้อ่ะมันก็จะกลายเป็นความสามารถพิเศษความสามารถเฉพาะตัวใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรอ่ะดูว่าวันหนึ่งอ่ะเรา take time กับอะไรเราเสพเรื่องอะไรอยู่เราให้เวลาเกี่ยวกับอะไร สมมติว่าคุณตามข่าวคุณเปิด YouTube มาคุณชอบดูแต่เกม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 คุณอาจจะเก่งเรื่องเกมมากกว่าคนทั่วไปที่เขาไม่ได้เสพก็ได้ ดังนั้นอ่ะสิ่งที่คุณเสพอ่ะก็จะเป็น ความสามารถพิเศษสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นทักษะของคุณมันจะกลายเป็นความสามารถพิเศษของคุณมันจะกลายเป็น สิ่งที่คุณชอบในท้ายที่สุดอ่ะ แล้วถ้าคุณอยากกลายเป็น specialist ในสายนั้นนะคุณก็ต้อง เข้าไปให้ลึกขึ้นเรื่อยๆอย่าอยู่แค่เลเวลเดิมถ้าคุณอยู่แค่เลเวลเดิม มันก็จะ ตันอยู่แค่นี้ประมาณนั้น อันนี้เป็นไกด์ให้แต่ว่า เรื่องอนาคตก็จบแล้วแหละว่า อดีตสร้างปัจจุบันปัจจุบันสร้างอนาคตแต่ปัจจุบันบางทีมันกำหนดไม่ได้มันก็อยู่อย่างนี้แหละเราก็ต้อง ดูว่าเราเสพอะไรพอสมมติเราเปลี่ยนสิ่งที่เราทำไม่ได้เราทำแบบนี้แหละเราก็เปลี่ยนสิ่งที่เราเสพละกัน สมมติว่าคุณจากออกกำลังกายอย่างเงี้ย การออกกำลังกายหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า ก็ลดอะไรนะอดอาหารออกกำลังกาย สมมติว่าคุณจะลดน้ำหนักใช่ไหมคุณอดอาหารออกกำลังกายจบใช่ปะแต่จริงๆอ่ะการออกกำลังกายมันเป็นศาสตร์หนึ่งที่แบบว่า ละเอียดอ่อนแล้วมันมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับสุขภาพเยอะดังนั้นอ่ะคุณต้องหาความรู้หาข้อมูลก่อนออกกำลังกายไม่ใช่หลับหูหลับตาลดน้ำหนัก อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเรื่อง cardio มันมีหลายโซนโซน 1 2 3 4อะไรเงี้ยคุณอยากรู้คุณก็ต้องไป ศึกษาลงลึกก่อนบางทีอ่ะ การที่คุณ รู้งูงูปลาปลาแล้วคุณมั่นใจทำอ่ะ มันส่งผลเลวร้ายมากกว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่กล้าทำอีก เข้าใจไหมคนที่แบบรู้นิดหน่อยแล้วมันมั่นใจมากไอ้พวกนี้น่ากลัวเพราะมันสร้างความชิบหายได้มากกว่าคนทั่วไปนะ คนที่ไม่รู้อะไรเลยมันยังถามมันยังกลัวไงมันยังไม่กล้าทำมันยังกลัวแต่ว่า คนที่รู้นิดนึง แล้วแบบมั่นใจขั้นสุดอ่ะอย่างเงี้ยสร้างความชิบหายให้ตัวเองแล้วคนรอบข้างนะครับ ดังนั้นก่อนจะทำอะไรหาข้อมูลเยอะๆก่อน นะครับ เสพไปเลยบอกว่า ถ้ามันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำอยู่แล้วอ่ะสมมติว่า คุณต้องขับรถทุกวันอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับ กฎจราจรเพิ่มหรืออะไรไม่รู้ผมอาจจะยกตัวอย่างไกลตัวไปหน่อยนะ นี่แหละหรือว่าแบบเป็นไปดูข่าวที่มันเป็นเคสเกี่ยวกับรถชนกันคนนี้แบบนี้ใครผิด แล้วแบบนี้ทางกฎหมายว่ายังไงอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องรู้บ้างแล้วก็เรื่องที่มันต้องรู้อยู่แล้วอะ ชีวิตคุณอะยังไงก็หนีไม่พ้น1กฎหมาย2ภาษี แล้วก็3ภาษา3เรื่องที่คุณต้องรู้แน่นอนชีวิตนี้ ยังไงคุณก็หนีมันไม่พ้นอ่ะ คุณก็เอาเวลาเจียดเวลาสักบางส่วนอะไปเรียนรู้มันไว้ แล้วคุณก็จะ เก่งขึ้นด้วย ตามธรรมชาติอ่ะโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปแบบจริงจังกับมันแต่คุณก็แค่แบบแวะดูข่าวแวะดูเสพสื่อแวะดูคลิปสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวนี้มันเป็นระบบอัลกอริทึมเนาะ ตัวอัลกอริทึมมันจะ ถ้าคุณดูอะไรบ่อยๆอ่ะมันก็จะเอาสิ่งนั้นมาเสิร์ฟคุณเรื่อยๆเว้ย ตอนนั้นอ่ะการที่คุณเลือกสิ่งที่คุณดูอ่ะ ไอสิ่งที่คุณดูมันก็จะโผล่หน้ามาบ่อยๆ ทำให้ตัวคุณอ่ะ ได้รับสิ่งนั้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วย แล้วคุณก็จะมุ่งอนาคตของคุณก็จะไปในทิศทางนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ สมมุติว่าผม ดูแต่ข่าวการเมืองการเมืองการเมืองอ่ะ ในท้ายที่สุดอ่ะผมก็จะ มีความรู้ความเข้าใจความชำนาญเกี่ยวกับการเมืองเป็นพิเศษ ก็อาจจะเป็น specialist ด้านการเมืองอาจจะเป็นกลายเป็นนักวิเคราะห์หรืออาจจะเป็น คนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ดีอะไรเงี้ย เพราะว่าเราดูเสพแต่ข่าวการเมืองอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ต้องถามตัวเองว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันใช่สิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่ามันคืออนาคตที่คุณอยากเป็นเปล่าสมมติว่าอนาคตที่คุณอยากเป็นอาจจะเป็น อะไรอยากเป็นไกด์อยากเป็นไกด์สอนภาษาเกาหลียกตัวอย่างเช่นอย่างนั้น คุณก็อาจจะต้องเสพอะไรที่มันเกี่ยวกับเกาหลีเยอะเยอะขึ้นหรือไหมเยอะขึ้นไหม ดูซีรีส์เกาหลีเยอะขึ้นไหมอะไรเงี้ยเพื่อบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นการพัฒนาทางอ้อมนะแต่มันก็ดีกว่าไม่พัฒนาเลยนะ มันอาจจะได้แบบรับความรู้เล็กๆน้อยๆได้รับวัฒนธรรมเขามาจากสิ่งที่เราเสพเข้าไปประมาณนั้น ก็การสิ่งที่เสพนะมันเป็นการพัฒนาทางอ้อมนะไม่ใช่ทางตรงทางตรงก็คือสิ่งที่คุณทำนั่นแหละแต่ว่าไอ้ทางอ้อมเล็กๆน้อยๆอ่ะติดต่อกันเป็นระยะเวลานานหลายๆปีอ่ะ มันก็จะกลายเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นะเหมือนคุณอดออมวันละนิดวันละหน่อยมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนขึ้นมา ประมาณนั้นเอาอีกเรื่องนึงเรื่องการลงทุนการ บริหารอะไรเงี้ยเป็นทักษะที่คุณต้องรู้ หาเวลาในการศึกษาหาเวลาในการเรียนรู้ซึ่งมันอาจจะดูใช้เวลาเยอะเนาะหาเวลาการศึกษาในการเรียนรู้แต่ถ้าผมบอกว่าคุณก็ลองแวะไปดูคลิปพวกนี้บ้างสิ บางทีอะอัลกอริทึมมันโผล่มาเพียงแค่คุณ search ก็พอคุณแค่ search คำนี้ครั้งเดียวคุณ search คำว่าภาษีครั้งเดียวอะ แล้วคุณก็ดูคลิปนึงอะมันก็จะโผล่หน้ามาให้คุณเห็นบ่อยๆแล้วมันเป็นเรื่องของอัลกอริทึมในการเสิร์ฟคลิปให้คุณนะ ดังนั้นอะ เลือกสิ่งที่คุณจะดู แล้วอนาคตของคุณก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางนั้น นะครับ ก็ไม่ต้องไปดูเยอะยิ่งคุณเสพ10เรื่องคุณก็จะเก่ง10เรื่องซึ่งเก่ง10เรื่อง มันช้ากว่าคนที่เก่งเรื่องเดียวใช่ปะล่ะแล้วคนเรามันขี้เบื่อมันไม่สามารถอยู่ เลเวลเดิมได้ซ้ำๆคุณไม่สามารถเรียนหลักสูตรป.1 ได้10รอบหรอก เต็มที่แล้วก็ได้3รอบอ่ะ คุณก็จะอยากถ้าคุณสนใจมันจริงๆนะ คุณก็จะ ถลำตัวลึกเข้าไปในเรื่องนั้นๆมากขึ้นเรื่อยๆเองเว้ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ ดังนั้น ทำสิ่งที่คุณ ไม่ให้ทำเสพสิ่งที่ คุณอยากเป็นในอนาคตให้มันตรงกันคุณแบบดูเป้าหมายก่อนว่าเป้าหมายอนาคตคุณอยากเป็นคนแบบไหนอยากเป็นยังไงคุณก็เสพ เรื่องแบบนั้นเยอะๆคุณก็จะเป็นแบบนั้นอันนั้นคือการมองเห็นอนาคตของตัวเอง มันอาจจะไม่ได้เห็นเป๊ะๆหรอกเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยมันมีปัจจัยภายนอกมีครอบครัวมีสังคมเข้ามาแต่ว่า มันก็สามารถเบนเข็มทิศทางอนาคตของคุณได้ จากแค่สิ่งที่คุณไถดูในแต่ละวันจากสิ่งที่ YouTube มันเสิร์ฟให้มาจากสิ่งที่ TikTok มันเสิร์ฟมาให้คุณอะ เสิร์ฟมาให้คุณดูอะมันก็จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบบว่า สะสมไปเรื่อยๆอะเล็กๆน้อยๆเยอะๆมันก็ใหญ่จนวันหนึ่งอะคุณอาจจะเป็น specialist ด้านนี้โดยตรงเหมือนผมอะผมสมมติผม ชอบดูคลิปเต่า ดูคนคุยเรื่องการซื้อเต่า การขายเต่าผมดูอยู่2 ปีอะผมอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเต่าเลยก็ได้อันนี้ผมยกตัวอย่างส่วนตัวผมเชี่ยวชาญเรื่อง ไพ่เนาะ ผม ศึกษาเยอะผมดูคลิปเยอะศึกษาเยอะผมลองเล่นเยอะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วผมก็จะแบบ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไพ่อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไพ่แล้วจริงๆนะ ก็ประมาณนั้นเป็นตัวอย่างให้ ก็ น่าจะประมาณนี้แหละก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ไม่ติดตามก็ขอบคุณเช่นกันเพราะว่าหลังบ้านมาเช็คได้หมดแหละคนติดตามไม่ติดตามแต่ผมไม่ซีเรียสเรื่องติดตามไม่ติดตามผมซีเรียสเรื่องคุณน่ะ ได้ประโยชน์หรือเปล่าคุณดูคลิปนี้ไปแล้วคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มันคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปไหมเพราะผมก็หวังว่า มันจะมีประโยชน์กับคุณแล้วก็คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปขอบคุณมากๆครับทุกคน